วันนี้มาที่บ้านแหลมสำนะคะ ตรงนี้ไม่มานานแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่แหลมสำนะคะ ตรงนี้เคยมานะคะ แล้วก็มันจะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นทรายค่ะ เป็นทรายแล้วก็เคยมาตกปลาทรายตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งนึงจะเป็นโขดหินนะคะ อยู่ฝั่งโน้นนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวมาที่พื้นทรายตรงนี้ก่อนค่ะ แนวนี้ก่อนค่ะ ตกปลาทรายดูนะคะ วันนี้จะได้ลุ้นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนนี้นี่ พี่เขาโชคดีเลยค่ะ ลงถึงได้ปลาทรายเลยค่ะ เหยื่อแรกค่ะ นี่ปลาทรายค่ะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ วันนี้พี่เขามาหาหอยด้วยนะคะ ใช้ตาเบ็ดเบอร์ 3 นะคะ แล้วก็สายหน้า 12 ปอนด์นะคะ ปลาทราย นี่ เจอหอยเม่นค่ะ หอยเม่น นี่ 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 ของเราโยนไปบ้างค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วนี่ค่ะ ปลาทรายค่ะ ปลาทราย เฮ้ย สวยเลย สวยเลยค่ะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ ปลาเริ่มจะกินดีขึ้นแล้วนะคะ น้ำเริ่มขึ้นปลาเริ่มจะมานะคะ
ก็ต้องคุ้มเหมือนเลยนะ ไม่ทัน
เอาเหยื่อไปเร็ว เดี๋ยวต้อง พอขว้างไปแล้วต้องถือไว้แล้วค่ะ ต้องถือไว้แล้วนะคะตอนนี้ เพราะว่าไม่อย่างนั้น โสดอยู่ไหม อยู่ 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 อยู่ค่ะ
อยู่เลย อยู่เลย
อยู่ อยู่ค่ะ ปลาอะไร
ว้า ติดหางเลย
ติดหาง ติดหางไหม ปลาทรายค่ะ มาแบบว่า ค่ะ อยู่ อยู่ ดูของพี่เขาค่ะ ปลาทรายอยู่อีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง ฮะ ลุ้นของพี่เขาค่ะ โอ้โห ตัวใหญ่ ปลากระมง ของพี่ก็ได้ปลากระมง โอ้ย นี่ของพี่ก็ได้ปลากระมงค่ะ ตัวสวย ตัวสวยเลยค่ะ สุดยอด สุดยอดค่ะ ปลาเยอะค่ะ ปลาเยอะ นี่ค่ะ ตัวนี้เกี่ยวอยู่นะคะนี่
ไม่เหรอ แล้วกันเลย
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม มาแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะมาอีกแล้วค่ะ ตัวที่สามแล้วนะคะ ชมเครื่องบินค่ะดูเครื่องบิน เกือบ5 โมงแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มเงียบแล้วนะคะปลากระเป้าเริ่มจะมาอีกแล้วนะคะปลากระเป้าตัวที่สาม อยู่ค่ะ ใช่ค่ะมาอีกแล้วค่ะ ตัวที่สี่ เงียบไปพักหนึ่งเริ่มมาอีกแล้วนะคะ แล้วค่ะ ตัวที่ห้าค่ะ นี่ค่ะ ปลากินดีเลยค่ะ หลังจากเงียบไปพักหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เอาพวกเอา ยกมือก่อน ลุ้นของพี่เขาค่ะ มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย <laughs> ปลาทรายอีกแล้วค่ะ กินดีเลยนะคะ หลังจากเงียบไปพักหนึ่งค่ะ สุดยอดค่ะ ช่วงเย็นคนเริ่มเยอะขึ้นนะคะ นี่มีเรือตกปลาด้วยนะคะ โน่น หลายลำเลยค่ะ เรือท่องเที่ยวก็มีค่ะ สปีดโบ๊ทก็มีค่ะ โน่น ฝั่งนี้คนตกปลานะคะ โน่นค่ะ นี่ เครื่องบินก็มีค่ะ เว้ย นู่น แป๊บเดียวได้ปลาทรายแล้วนะคะ นี่ มือหมานค่ะ มือหมาน ปลาทรายอีกแล้วค่ะ วันนี้มาหมายปลาทรายค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ มาตกช่วงน้ำลงจนถึงช่วงน้ำขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวมาดูปลากันนะคะ นี่ ปลาทรายค่ะ หลายตัวอยู่นะคะ ปลาทราย นี่ค่ะ ปลาทราย ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ปลากระมงนะคะ อันนี้ปลากระมงพี่เขาได้นะคะ นี่ค่ะ ปลาที่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ เก้าตัวจากตัวนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่องนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ